ไปกันที่สะพานมอญสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในไทย ความยาวกว่า แปดร้อยห้าสิบ เมตร และถือว่ายาวเป็นอันดับสองของโลก ซึ่งถูกน้ำป่าพัดสะพานขาด แล้วก็มีปัญหาการซ่อมแซมมานานกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ขณะนี้สะพานดังกล่าวกำลังจะกลับมาใช้ได้อีกครั้งแล้ว ติดตามจากรายงานของคุณขนิษฐา อมรเมศวรินทร์ครับ
สะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญที่ถูกน้ำป่าหลากซัดขาดกลางเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว ผ่านไปหนึ่งปีสะพานยังซ่อมไม่เสร็จ เหตุจากบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างเกินสัญญา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และไม้ที่ใช้ไม่ได้คุณภาพ ที่สุดทหารกองพันทหารช่างที่ เก้า และชุดเฉพาะกิจลาดหญ้าเข้าช่วยเหลือ ซ่อมแซมสะพานที่เหลืออีก สิบ ช่วง หรือ ห้าสิบ เมตร จากทั้งหมด เก้าสิบห้า เมตร ต้นเดือนกันยายนชุดวิศวโยธาเข้าสำรวจวางแผนงานไม่กี่วันต่อมาเสียงเครื่องมือเสียงตอกตะปูดังขึ้นอีกครั้งที่สะพานมอญโดยมีวัดวังวิเวการามและชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจ ชาวหมู่บ้านวังกะคนนี้เคยเป็นคนงานให้ผู้รับเหมาเต็มใจมาช่วยงานตั้งแต่วันแรกโดยไม่ต้องการค่าแรงหวังเพียงให้สะพานกลับมาใช้ได้อีกครั้ง
แบกไม้แบก
ค่ะ
ตะปูพวกนี้แหละครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็ช่วยให้ช่วยทุกอย่างเลยครับเท่าที่เราทำได้นะ
ค่ะ มีแล้วแบกไม้ตอก
ครับตอกแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ต่อไม้แบบนี้ทุกอย่างเขาก็ให้ช่วยเขาทำหมด
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายคนที่ตั้งใจมาช่วยงาน บางคนทำหน้าที่ซื้ออุปกรณ์ ช่วยแบกขนไม้ หรือแม้กระทั่งเตรียมอาหารกลางวันมาให้ทหาร แม้ร่างกายเหน็ดเหนื่อย แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความหวัง
ดีใจมากๆเลยครับที่เขามาช่วยทำให้ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจว่าเอออันนี้เขามาทำให้เราแล้ว มันจะเสร็จแล้วนะ พวกเราจะได้ใช้แล้วนะ อย่างเงี้ย
งานเดินหน้าต่อเนื่องทั้งการซ่อมสะพานและรื้อพื้นสะพานบางช่วง เพื่อเปลี่ยนไม้ที่ไม่ได้ขนาด เพราะมีผลต่อโครงสร้าง อาจมีปัญหาการรับน้ำหนัก แม้มีอุปสรรคสำคัญคือสภาพอากาศ
เนื่องจากที่สังขละบุรีเนี่ย ฝนตกนะครับตกบางวันตกทั้งวันบางวันตกเช้าวันตกบ่ายก็จะเป็นอุปสรรคเพราะเราว่า เราจะ มีอุปกรณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าการเลื่อยการเจาะสว่านนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับต้องปีนนะครับเนื่องจากเนี่ยชาวบ้านยืนยันว่าต้องใช้ไม้ทั้งหมดเหมือนเดิมเป็นคงอัตลักษณ์ของสะพานไว้นะ
ถึงวันนี้ทุกฝ่ายยิ้มได้เมื่อสะพานมอญเชื่อมต่อกันแล้ว เหลือเพียงตีพื้น ทำราวสะพานและเก็บรายละเอียด พร้อมกลับมาเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอีกครั้ง
สะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะ เจ้าหน้าที่ทหารก็อยากจะเร่งให้ดำเนินการให้เสร็จภายในฤดูหนาวนี้ค่ะ เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมความงามของสะพานแห่งนี้เป็นจำนวนมาก และเพื่อเรียกรอยยิ้มของชาวบ้านที่นี่กลับคืนมา ขนิษฐา อมรเมศวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน